ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพาไปชมพื้นที่นะครับเป็นที่สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ พอดีนะครับทางเจ้าของนะครับต้องการที่จะขายด่วนนะครับก็เลยให้บัตรมานำเสนอ นะครับมาช่วยรีวิวนะครับพื้นที่ในการขายนะครับ พื้นที่นะครับจะเข้าหลังตลาดตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับแต่ก่อนนี้เขาเรียกตลาดไทยประคองนะครับ นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นตลาดขุนวิชัยนะครับตรงนี้ นี่นะครับ ตลาดตรงนี้จะมีทุกวันเลยนะครับ ตลาดตรงนี้จะมีทุกวันนะครับตลาดขุนวิชัยนะครับ แต่ก่อนนี้เป็นตลาดไทยประคองนะครับก็จะเรียกกันง่ายๆนะครับก็ส่วนใหญ่เขาจะเรียกตลาดไทยประคองนะครับ พอมาเปลี่ยนเจ้าของตลาดแล้วก็เปลี่ยนเป็นตลาดขุนวิชัยนะครับ ที่ดินเราจะเข้าจากหลังตลาดตรงนี้ไปนะครับ สองจุดห้า นะครับ สองกิโลครึ่งนะครับเข้าไปบ้านหนองช้างลงนะครับ ที่ดินจะอยู่หมู่บ้านหนองช้างลง ขึ้นอยู่ตำบลกบินนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับตรงข้ามกันกับ ถนนถนนเส้นนี้ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับเข้าไปด้านหน้าตรงนี้จะไปตลาดกบินบุรีนะครับ แล้วไปด้านหลังก็จะไปสี่แยกกบินบุรีแล้วก็ไปนครราชสีมา นะครับไปนครราชสีมานะครับ ถ้าตรงไปด้านหน้านี้นะครับจะไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ชลบุรีบางปะกงนะครับเข้ากรุงเทพได้เลยนะครับ นะครับไปสนามบินสุวรรณภูมินะครับตรงไปด้านหน้านี้นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ กำลังเปิดเป็นถนนหกเลนนะครับตอนนี้ เป็นถนนสี่เลนนะครับเป็นถนนหลักเลยนะครับ ที่การสัญจรจากกรุงเทพไปที่ภาคตะวันออกนะครับ เนี่ยนะครับเส้นนี้เลยนะครับ ทางเนี่ยนะครับกันไว้อยู่ที่ จะเปิดเป็นถนนหกเลนแล้วนะครับ ที่ดินเราจะเข้าจากหลังตลาดตรงนี้นะครับเข้าไป นี่นะครับเข้าหลังตลาดไปแค่ เข้าไปไม่ไกลนะครับสองกิโลครึ่งนะครับ ที่ดินจะติดถนนลาดยางเลยนะครับแล้วก็ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นอำเภอกบินบุรีนะครับ ศาลกบินบุรีโรงพักกบินบุรีจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ แล้วด้านหลังของเรานะครับจากตลาดไป ห้าร้อยเมตรนะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลกบินบุรีนะครับตรงนี้ เราจะเข้าตามถนนลาดยางนะครับเข้าไปซอยด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ อ่าเข้าไปข้างโชว์รูม อ่าตรงนี้เขาเปิดเป็นโชว์รูมรถเบนซ์นะครับเนี่ยนะครับ ก็เพิ่งสร้างเสร็จนะครับก็ยัง ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับก็ยังไม่ได้อ่า เปิดนะครับตอนนี้ก็ยัง สร้างอยู่นะครับ ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับทางหลวงแผ่นดินนะครับ เราจะเข้าจากตรงนี้นะครับข้างตลาดเข้าไปสองกิโลครึ่ง ขี่ตามถนนลาดยางเส้นนี้เลยนะครับเข้าไปแบบ ถนนเส้นนี้ก็กว้างเลยนะครับรถ วิ่งสวนกันได้สบายนะครับ ด้านขวามือเนี่ยจะเป็น กรมไฟฟ้านะครับเป็นโรงไฟฟ้านะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นตลาดนะครับขุนวิเชียรเออขุนวิชัยนะครับ อันนี้นะครับ เราจะเข้าตามถนนเส้นนี้เข้าไปนะครับสองกิโลครึ่ง นะครับเดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมนะครับ ระหว่างทางเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะมี อ่าเป็นบ้านจัดสรร นะครับเนี่ยนะครับทางนี้กว้างเลยนะครับ เมื่อวานนี้ทางผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่แสวงก็ได้มา เอาคนมาตัดนะครับหญ้าริมทางนะครับ นะครับพอเข้า อ่า เข้าสู่เทศกาลนะครับ เข้าพรรษานะครับ นี่นะครับระหว่างทางที่เข้ามาก็การสัญจรรถจะวิ่งตลอดเลยนะครับถนนเส้นนี้จะกว้างเลยแล้วก็ระหว่างทางเข้ามานะครับสองกิโลครึ่งเนี่ย ก็จะมีเป็นบ้านจัดสรรลักษณะนี้นะครับ เป็นบ้านจัดสรร นี่ก็กำลังจะขึ้นนะครับ ด้านหลังนี่ก็กำลังจะขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็ขึ้น หลายหลังเลยนะครับเนี่ยกำลังดำเนินการสร้างอยู่นะครับ นะครับ เราก็จะเข้าจาก ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับ ระยะทาง สองจุดห้า กิโลนะครับก็คือสองกิโลครึ่ง นะครับ ระหว่างทางเข้ามานะครับก็จะมีวัดมีโรงเรียนต่างๆนะครับ นี่นะครับ มีวัดมีโรงเรียนมีอ่า อะไรต่างๆนะครับมีห้องเช่ามีโครงการบ้านต่างๆนะครับระหว่างทางเข้ามานะครับ นี่นะครับ บัตรไม่ตัดนะครับบัตรจะให้ชมให้ให้ชมให้ นะครับจะให้ชมสภาพทางเข้ามาเนี่ยนะครับระหว่างทางเข้ามานี่ นะครับก็จะมี อ่าเนี่ยนะครับสองกิโลครึ่งเท่านั้นเองนะครับ แต่เวลารถวิ่งเนี่ยนะครับใช้เวลา แป๊บเดียวนะครับ นี่นะครับ ทางเข้าก็จะกว้างเลยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกบ้านหนองช้างลงแล้วนะครับ บ้านหนองช้างลงนะครับนี่นะครับ ที่ดินเราจะเลยวัดหนองช้างลงไปนิดเดียวนะครับเนี่ยวัดอยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นวัดวัดหนองช้างลงนะครับเป็นหมู่บ้านหนองช้างลงหมู่บ้านใหญ่เลยนะครับเข้าจากตลาดเข้ามาแค่ กิโลกว่าๆนะครับมาถึงหมู่บ้านแล้วก็ ที่ดินจะอยู่ด้านเลยหมู่บ้านไปนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับ ชมให้จบนะครับถึงจะเข้าใจรายละเอียดนะครับตรงนี้ ก็จะมีร้านค้าร้านของชำต่างๆนะครับมีเพื่อนบ้านเต็มไปหมด นะครับ สองกิโลครึ่งนะครับที่บัตรขี่รถเข้ามานะครับก็จะถึงแปลงที่ต้องการจะขาย นะครับนี่ก็จะมีร้านค้าร้านของชำนะครับ นี่นะครับเราก็อ่า มาจะถึงแล้วนะครับเนี่ยนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับบัตรไม่ตัดเลยนะครับบัตรจะชมให้จบนะครับ อันนี้ก็จะมีบ้านขึ้นนะครับมีโครงการบ้านต่างๆนะครับแล้วเราก็เลยบ้านมาปุ๊บนะครับมามาถึงบ้านหลังนี้ นะครับแล้วก็นี่ถึงแล้วนะครับ จะติดกับโครงการบ้านตรงนี้นะครับแต่ตรงเนี้ย จะสร้างนะครับแต่งบหมดก่อนนะครับเดี๋ยวบัตรขออนุญาตพาจอดรถ ลงไปชมพื้นที่เลยนะครับ นี่นะครับมาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับเดี๋ยวบัตรขออนุญาต จอดรถนะครับแล้วพาเดินชมพื้นที่นะครับ นี่เลยนะครับ นี่นะครับบัตรลงมาด้านล่างนะครับก็คือตั้งแต่ถนนลาดยางเนี่ยนะครับ ทางเนี้ยถนนเส้นนี้เขากันไว้นะครับเพราะว่าฝั่งด้านทิศตะวันตกเนี่ยคือเขาจัดล็อกขายนะครับ หนึ่งไร่กว่าๆเนี่ยเขาขายล้านเจ็ดล้านแปดเลยนะครับแปลงติดกันนะครับ นะครับก็มี บ่อนที่ขายไปแล้วก็มีนะครับตรงนี้คือเขาจะขายไปแล้วนะครับแต่ไม่เกี่ยวกับเรานะครับ อันนี้เป็นของโครงการที่เขาจัด จัดล็อกขายนะครับ ทางเส้นนี้เป็นทางสาธารณะนะครับเป็นทางสาธารณะเขากันไว้ อยู่ที่หกเมตรเลยนะครับ ทางเส้นนี้กันไว้หกเมตรนะครับแล้วก็มีไฟฟ้า ไฟฟ้ามีเรียบร้อยนะครับหน้าแปลงนะครับ แต่น้ำประปานี่ไม่แน่ใจว่าเขาต่อมาหรือยังนะครับ เอ่อพอเราวิ่งมาจากตลาดนะครับวิ่งจากตลาดมา สองกิโลครึ่งนะครับก็ตรงนี้จะเป็นบ้านจัดสรรอยู่นะครับกำลังขึ้นโครงการแต่ว่า รู้สึกว่างบจะหมดก่อนนะครับตรงนี้ ก็เลยยังยังทำไม่สำเร็จนะครับตรงนี้นะครับงบหมดก่อน นะครับ เราวิ่งจากตลาดนะครับตลาดขุนวิชัยนะครับเข้ามา สองกิโลครึ่งนะครับถนนเส้นนี้การสัญจรรถจะวิ่งตลอดนะครับ เพราะน่าจะอยู่ในเขตของเทศบาลกบินด้วยนะครับตรงเนี้ย นะครับ อยู่ในเขตเทศบาลอยู่เลยนะครับเพราะว่าขึ้นตำบลกบินนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ขี่ตามถนนลาดยางตามที่รถวิ่งมาเนี่ยนะครับจากตลาดเข้ามา มาถึงที่ต้องการจะขายเนี่ยสองกิโลครึ่งนะครับ แปลงที่จะขายนะครับจะติดถนนลาดยางหน้ากว้าง ประมาณห้าสิบเมตรนะครับไปถึงนู่นนะครับประมาณห้าสิบเมตร นะครับติดถนนลาดยางห้าสิบเมตรแล้วก็ จะติดถนน สาธารณะด้านหลังนะครับด้วย ตอนนี้ให้คนเช่าปลูกกระโพดนะครับ กระโพดนี้ใช้เวลาระยะสามเดือนนะครับก็คือตอนนี้ก็น่าจะ ไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับก็อีกสองเดือนก็ก็จะเก็บเกี่ยวไปนะครับ แปลงด้านข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้แปลงด้านข้างตรงนี้เป็นอ่าเป็นแปลงจัดสรร นะครับเป็นแปลงจัดสรร อ่าเขาทำล็อกละหนึ่งไร่หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่กว่าๆนะครับขายไร่ละล้านเจ็ด เนี่ยนะครับคือแปลงที่บัตรมาจอดรถ ตรงนี้นะครับอันนี้ขายไร่ละล้านเจ็ดนะครับ นะครับยกแปลงล็อกละหนึ่งไร่หนึ่งงานนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงาน นะครับล้านเจ็ดแต่อันเนี้ยบัตรไม่ได้มารีวิวแปลงนี้นะครับ คือบัตรมารีวิวแปลงนี้ แปลงนี้สิบสองไร่ สามงานนะครับสิบสองไร่สามงานก็ ยาวเข้าไปถึงทางสาธารณะแล้วทางเส้นนี้ก็กันไว้แล้วด้วย นะครับทางเส้นนี้กันไว้หกเมตรนะครับก็เปิดเป็นทางสาธารณะเรียบร้อย นะครับเปิดเป็นทางสาธารณะเราสามารถที่จะ ใช้สอยร่วมกันได้เลยนะครับตอนนี้เปิดเป็นทางสาธารณะ ยาวไปจนถึงทางสาธารณะด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชม รูปแปลงก่อนนะครับรูปแปลงนะครับ รูปแปลงที่บัตรวงสีส้มๆนี้ไว้นะครับ นี่เลยนะครับ รูปแปลงตามที่วงสีส้มไว้เลยนะครับ ถนนหมายเลขสามศูนย์สี่นะครับที่บัตรถ่ายตรงเนี้ยที่แรกนะครับหน้าตลาด ตลาดขุนวิชัยเนี่ยนะครับเข้ามา วิ่งเข้ามาสองกิโลครึ่งนะครับตามที่บัตรวิ่งเข้ามาเนี่ยนะครับ สองจุดห้า นะครับ แล้วรูปแปลงเราหน้ากว้างประมาณห้าสิบเมตร นะครับแล้วก็ลึกยาวเข้ามานะครับ แต่ยาวเข้ามาบัตรยังไม่ได้วัดนะครับแต่มีทางสาธารณะ แบบนี้นะครับแล้วด้านท้ายก็เป็นทางสาธารณะเช่นกัน อันนี้เป็นถนนหลวงนะครับ แล้วที่จัดสรรเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับล็อกละหนึ่งไร่หนึ่งงานกว่าๆ นะครับล็อกหนึ่งก็ตกประมาณล็อกละล้านเจ็ดนะครับ นะครับ ก็ตกไร่ละอ่าประมาณล้านกว่าบาทนะครับล้านกว่าทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ของเรานะครับ สิบสองไร่สามงานตรงนี้นะครับทางเจ้าของตั้งราคาขายไว้อยู่ ไร่ละแปดแสนนะครับแต่ราคานี้เจ้าของบอกว่าต่อรองได้นะครับตอนนี้เจ้าของค่อนข้างจะเดือดร้อน นะครับเจ้าของค่อนข้างจะเดือดร้อนนะครับก็ เจ้าของบอกว่าต่อรองได้นะครับราคานี้ลดหย่อนได้เลยนะครับ เจ้าของบอกอย่างนี้เลย ราคาไร่ละแปดแสนบาทนะครับสิบสองไร่สามงานนะครับ ส่วนราคานี้สิบสองไร่สามงานก็คูณด้วย ไร่ละแปดแสนนะครับแต่ก็ราคาเนี้ย เราคำนวณแล้วก็มาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ มาต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ นี่นะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับไปติดทางสาธารณะเส้นนู้นนะครับสุดไฟฟ้าเลย นะครับไฟฟ้านี่เขากันไว้กับทางนี้นะครับแต่เราก็ สามารถต่อใช้ได้นะครับ นี่นะครับราคาไร่ละแปดแสนบาทราคานี้ยังต่อรองลดหย่อนกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ สิบสองไร่สามงาน หน้ากว้างเนี่ยประมาณสัก น่าจะอยู่ประมาณสักหกสิบความกว้างของแปลงเนี่ยนะครับประมาณสักหกสิบ หกสิบเมตรประมาณนี้นะครับห้าหกสิบเมตรถึงเจ็ดสิบเมตร นะครับแล้วก็ยาว เป็นรูปผืนผ้าขม้านะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ตั้งอยู่บ้านหนองช้างลงนะครับตำบลกบินบุรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้เปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมินะครับหนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะครับ ชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเท่านั้นนะครับชลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโล ฉะเชิงเทรานะครับฉะเชิงเทราแปดสิบเก้ากิโลนะครับ แล้วก็ถ้าท่านเดินทางมาจากนครราชสีมานะครับ นะครับจากเมือง แม่ยะโมท่านนะครับถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากนครราชสีมาหนึ่งร้อยสี่สิบแปดกิโลเท่านั้น นะครับข้ามเขามาก็ถึงเลยนะครับ นี่นะครับตั้งแต่นู้นเลยนะครับด้าน ขวามือที่บัตรถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับเป็นแปลงข้าวโพดแปลงนี้ นะครับ นี่เลยนะครับแปลงนี้เลยนะครับ ยาวไปถึงหน้าถนนนะครับนู่นเลยนะครับ ถึงหน้าถนนนู่นเลยนะครับ สิบสองไร่สามงานนะครับขายไร่ละแปดแสนบาทนะครับราคานี้ต่อรองกับ คุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับหรือคุณป้าได้โดยตรงเลยนะครับ ที่ดินก็นะครับก็น่าจะ เสมอถนนนะครับ นะครับก็จะต่ำกว่าถนนนิดหน่อยนะครับเป็นที่สวนนะครับที่สวนเสมอเลยนะครับไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับ เราสามารถที่จะปรับถมเคลียร์ริ่งอีกนิดนึงทำเป็นบ้านสวนบ้านพัก หรือจะมาทำเป็น บ้านจัดสรรก็ยังได้เลยนะครับ นะครับราคานี้ก็ยังต่อรองลดหย่อนได้นะครับ แต่ด้านตรงนี้นะครับที่ เขามีการจัดสรรแล้วเนี่ยนะครับตรงนี้เขาขายไร่ละ ล้านกว่าบาทนะครับเพราะว่า หนึ่งไร่หนึ่งงานกว่าๆเนี่ยขายล้านเจ็ดนะครับ นะครับอันนี้เขาขายล้านเจ็ดแล้วเขาก็ มีการขายมีการจับจองกันไปนะครับหลายๆล็อกแล้วนะครับ แต่แปลงนี้ต้องการขายด่วนนะครับราคาไร่ละแปดแสนต่อรองได้นะครับ มีไฟฟ้าเรียบร้อยน้ำประปาก็สามารถต่อมาได้เลย นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้นะครับคุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับ ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ป้ายที่มองเห็นนะครับที่เขาติดป้าย ขายไว้คือป้ายด้านฝั่งนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวกับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เขาไม่ได้ขึ้นป้าย นะครับของคุณป้าคุณพี่เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ขึ้นป้ายไว้ นะครับสนใจมาชมพื้นที่จริงหรือจะชมภาพทางอากาศนะครับตำแหน่งที่ดิน รูปโฉนดนะครับ ก็สามารถทักไลน์เข้ามานะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณมากครับ